สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับวันนี้ผมพามาเที่ยวแล้วก็มาหาของอร่อยทานนะครับ มีร้านเปิดใหม่นะครับชื่อร้านน้องทิพย์นะครับ น้องทิพย์ Coffee Shop นะครับ เขาน้ำพริกคาเฟ่นะครับก็เป็นร้านที่ขายเครื่องดื่มนะครับ มีเครื่องดื่มประเภท กาแฟนะครับแล้วก็ยังมีพวกอิตาเลียนโซดาด้วยนะครับกาแฟก็จะมีเมนูนมก็จะมีเนสกาแฟมอคค่านมเผือกนมสดโอวัลตินนมชมพูไมโลชาเย็นโกโก้ชาเขียว น้ำผึ้งมะนาวนะครับชามะนาว แล้วก็มีสมูทตี้ด้วยนะครับสมูทตี้ก็เมนูละสามสิบห้าบาทนะครับอิตาเลียนโซดานี่ two-tone สามสิบห้าอิตาเลียนโซดาธรรมดาสามสิบบาท lemon punch นะครับน้ำมะนาวสตรอเบอรี่บลูฮาวายนะครับบ๊วยเปรี้ยวแคนตาลูปนะครับก็น่าทานนะครับข้อสำคัญร้านยังมีนะครับเมนูส้มตำนะครับ เป็นส้มตำยำแซ่บนะครับมีลูกชิ้นทอดก็จำหน่ายเป็นไม้นะครับห้าบาทสิบบาทนะครับ ส้มตำนี่ก็มีตำไทยสี่สิบบาทตำปู นะครับปลาร้าตำแตงกวาตำมะม่วงตำข้าวโพด ตำกุ้งสดนะครับ ยำหมูยอยำวุ้นเส้นนะครับ พิกัดร้านอยู่นะครับ ตรงข้ามเยื้องๆกับโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะครับอยู่บนถนนห้วยแก้วเอ้ยถนนแก้วนวรัตน์ขออภัยถนนแก้วนวรัตน์นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆก่อนจะถึงแยกทุ่งโฮเต็น ทิศเหนือนะครับ ร้านอยู่ซ้ายมือนะครับถ้ามาจาก โรงเรียนดารานะครับอยู่เยื้องกันอยู่ใกล้ๆกับ ร้านลุงเติมอาครับอัชมาสิริโภชนานี่ผมเคยรีวิวไปแล้วกับร้านข้าวซอยร้านนานู่นนะครับของคุณอ้อนะครับก็พามาทานนะครับอันนี้ก็เป็นร้านเปิดใหม่ก็ส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับเปิดใหม่แต่ว่าเป็นประเภทจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ร้านน่ารักนะครับวันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ คาปูชิโน่ปั่นนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้เป็นของร้านของอน้องทิพย์นะครับน้องทิพย์ Coffee Shop นะครับก็ อร่อยอร่อยนะครับวันนี้ก็จะมีสองเมนูนะครับอีกเมนูก็จะเป็นเมนูเขาเรียกว่าตำไทยนะครับ มันมีหลายตำนะครับตำไทยตำลาว ตำไทยใส่ปูตำไทยไม่ใส่ปู ใส่ปลาร้ามีใช่ไหมครับ ถ้าใส่ปลาร้าก็มีนะครับถ้าใครชอบยังไงก็บอก กุ๊กมือหนึ่งน้องทิพย์เนี่ยเขานะครับบอกว่าจะชอบแบบไหนเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว จะชิมเป็นตำไทยนะครับเอาเผ็ดกลางๆนะครับ นะครับก็ผู้ปกครองที่มาส่งบุตรหลานนะครับมาเรียนที่ดารา ระหว่างที่รอลูก เรียนหรือว่าลูกมาเรียนพิเศษอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะมานั่งทานนั่งคุยกันนั่งรอบุตรหลานได้ที่ร้านน้องทิพย์นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพิกัดก็ อยู่ที่ถนนแก้วนวรัตน์นะครับติดกับ อัชมาสิริโภชนา หรือร้านลุงเติมนะครับ ร้านลุงเติมนี่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ เอาง่ายๆ คือติดกับบริษัทที่ทำสติกเกอร์ ชื่อบริษัทพิมพ์สติกเกอร์เชียงใหม่นะครับ ใครมาก็ง่ายๆนะครับ ก่อนถึงแยกทุ่งคนเต็นทิศเหนือนะครับ ก่อนจะไปที่ แยกศาลเด็กนะครับเอาง่าย ๆ อย่างนี้นะครับ ก็ดูรายการนะครับย้ำนะครับ รายการก็เป็นรายการที่สบายกระเป๋านะครับ จับต้องได้นะครับ เป็นประเภท จิ๋วแต่แจ๋วร้านจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ Clean Food Good Taste นะครับ ร้านอาหารสะอาดรสชาติอร่อยนะครับ ตามสไตล์ของผู้พันพาเที่ยวนะครับ นะครับ ให้ดูนะครับ กำลังปรุงอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ น่าทานมากนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็สะอาดสะอ้านนะครับ ตามสไตล์ของ Clean Food Good Taste นะครับ ร้านอาหารสะอาดและก็อร่อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวจะพาไปเที่ยว ปั่นไปเที่ยวไปวันนี้ปั่นนะครับ ปั่นออกกำลังกายด้วยนะครับ ปั่นเพื่อสุขภาพแล้วก็มาเที่ยวมาดื่มมาทานกันเพื่อให้มีนะครับพลังในการใช้ชีวิตนะครับ เป็นการพักผ่อนกันนะครับ ก็ให้ดูร้านของเขานะครับ น่ารักน่ารักแล้วก็เป็นร้านเล็ก ๆ นะครับ ผมชอบแบบนี้คือส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็สามารถติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวนะครับ ผ่านช่องของ TikTok YouTube Facebook Instagram ชื่อรายการเดียวกันนะครับ ผมจะพาไปเที่ยวพาไปทานนะครับ แล้วก็ส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของเขานะครับ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ร้านจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ร้านนี้ชื่อร้านน้องทิพย์ Coffee Shop นะครับ ก็ เป็นร้านเล็กๆ แต่แน่นไปด้วยคุณภาพนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่น้องเขา บรรจงรังสรรค์ ส้มตำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเมนูคาปูชิโน่ปั่น แล้วก็ส้มตำนะครับ ส้มตำน่าทานมากให้ดูนะครับ โอ้โหนะครับ เดี๋ยวจะทานแล้วก็จะ บอกรสชาติว่าเป็นยังไงนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาใช้บริการกันนะครับ ร้านจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ สวัสดีครับ
กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชค ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ แม่ค้าที่ไม่โกงตาช่างให้ขายดีมีตังและนั่งนับกันเพลิน เจ้าหนี้ที่ไม่เคยหน้าเงิน ไม่คิดดอกเกินขอให้ได้เงินคืนข้าราชการที่ไม่ขอรับชันขอให้ทุกท่านน่ะเลื่อนขั้นสูงขึ้น คนดีที่ฟุกไม่ฝืน ให้ดีขึ้นดีขึ้นเจริญเจริญ กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชค ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหล ฝันดีมีตังใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ